ปาดพี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งจุ่มนี่ครับ ปาดดกอีหลีเด้พี่น้อง
อีสาน
สวัสดีครับนัดอีสานมนต์ศาสตร์ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบวบดกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่ามันสิดกปานใดครับก็สิมารื้อป่าบักแตงพร้อมได้ผลผลิตบ่ดีพี่น้อง สิลงบักทั่วครับไปเฮาไปเบิ่ง นี่แหละครับ บวบ เข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ ทางในก็มีเลยครับ ผมครับ ดกตั้งแต่ ดินหอดปลายครับพี่น้อง เบิ่งหอดปลายพุ่นนะครับพุ่น ทางพุ่นนะครับปลูกบ่หลายดอกครับ ปลูกสี่หาขุมพี่น้อง ก็ถือว่าดกใส่ได้อยู่ครับ มื้อนี้ก็สิเก็บไปขายแล้วพี่น้องมื้อนี้อาจสิได้อยู่ประมาณร้อยนี่นะครับ ถือว่า ถือว่าหน่วยงามพอสมควรเก็บออกไปหลายรุ่นแล้วครับ ผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกได้เด้อพี่น้องบวบได้ผลผลิตดีอีหลีครับ ดีกว่าบุกทั่วครับ พี่ครับ สุคนเบิ่งครับนี่อันนี้ผมเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ครับนี่ เอาไว้สองหน่วยบ่รู้ว่ามันสิได้ผลผลิตดีบ่ดีก็ถ้าลองเบิ่งครับ เอาซื้อเม็ดพันธุ์เขาแพงครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าดก พอใส่ได้ครับ ขอบคุณครับ จุนี่ก็คือปลูก จุนี่ปลูก ประมาณ ห้าขุมครับ นี่ครับ ข้างผมก็เอาแบบ ขึ้นน้ำต้นไม้น้ำเอา กิ่งไม้เอากิ่งไผ่ใส่ครับพี่น้อง เขาเฮ็ดแบบง่ายๆครับ นี่แหละครับบวบ บวบเหลี่ยมพี่น้อง ปุ่นนะครับไปเบิ่งทางปุ่นอีกครับ นี่กำลัง ออกลูก หน่อยพี่น้องเลยนี่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งกันโดนๆครับ ผมก็เพิ่ง ทดลองปลูกครับอยู่พื้นที่น้อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ผลผลิต ถ้าได้ดีผมก็สิออกไปเฮ็ดอยู่นาครับ วางโครงการไว้ว่า อาจจะไปเฮ็ดอยู่นา แต่ว่าน้ำอยู่นาอาจสิเค็มพี่น้อง อาจสิได้ผลผลิตบ่ดีครับเพราะว่าอยู่นี่น้ำจืดครับ มะระก็กำลังออกหน่วยครับพี่น้องมะระ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งบวบครับ แบบ หน่วยงามอยู่ครับ
ต้องท้ายดอกท้ายเว้าเจ้าของอยู่หั่นล่ะ ว่าจักกูขี่หูตาบ่ดีหูตาไป
นี่พี่น้องนี่ นี่พอตัดแล้วครับนี่ใส่นี่ ใส่นี่ก็ถือว่า ยาวพอสมควรครับเป็นศอกพุ่นละพี่น้อง เป็นแบบ ตั้งที่ดินหอดปลายเลยเด้พี่น้อง บวมนี่ดกอีหลีครับ
เพื่อนว่าจะกูบ่
นี่แหละครับ นี่มะละพี่น้องกำลัง ออกหน่วยว่างงานนั่นปลูกบ่ทันได้เป็นหน่วยกันนี่เริ่มติดหน่วยแล้วครับ นี่จงไว้เห็ดพันธุ์ครับเอ้ยหน่วยใหญ่ครับครับ
ของหนูได้เขาไกล เขาไกลของไกลเขาก็เห็น
นี่ครับเริ่มเริ่มเริ่มสิออกแล้วมะละ ตอนแรกบ่บ่ติดดอกเด้พี่น้องผมจับดอกผสมกันเอาครับ ก็เริ่มติดหลายแล้วครับนี่
เขาไกลของไปเลยทุกคน
เริ่มติดลายแล้วพี่น้อง เฮาก็ ทดลองเบิ่งครับทดลองปลูกเบิ่งเอา ซื้อผมซื้อมาแค่ซองเดียวครับ ได้สิบไร่ครับ ปลูกเกิดสี่ต้นพี่น้อง มาละ มาละใหญ่ครับ มาเบิ่งทางพี่ครับ บวบ สอดออกมาทางพี่ก็มีเด้พี่น้อง ครับ เฮ็ดไปพอได้ขายครับ พอได้อยู่ได้กินน้ำเหลือกินก็ขายพร้อมพี่น้อง พี่น้องเมืองจุ่มนี่ครับ
มันบ่ทันแก่โตถึงมันบ่เป็น
งามอยู่ครับ
แต่ทั้งเก่านั่นเชี่ยเดียวเชี่ยเดียวเนาะ
ครับ
ที่พวกน่าเอียดแหม ลบครับ
เป็นตั้งแต่ดินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมดแล้วครับ
ว่ามันได้ขึ้นเยอะๆปานนี้โอ้ ก็บ่เรื่องเพิ่น
บางทีก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบกบวบพี่น้อง ก็สิมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยรื้อป่าแตงนะครับรื้อป่าแตงพร้อม มันบ่งามปานใดพี่น้องมันเหลียงครับ นี่ก็เป็นมะเขือครับ เขือขึ้นพลอยพี่น้อง จักหน้อยก็สิได้เก็บหน่วยดอก นี่ก็เป็นบักฮุ้งครับบ่อยเอามาปลูก เอาต้นใหญ่มาปลูกบ่รู้ว่าสิติดบ่ติดแต่ว่าก็ซื่นอยู่ครับ ทรงซื่นๆอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งทีมงานกำลัง รื้อ พูดแล้วครับผู้หนึ่งก็นั่งเล่นโทรศัพท์พี่น้องโอ้ยพนันมาสิมารื้อซอยครับ
อ้าวแต่แม่อยู่พายังบ่มีเนาะ ไปบ่ได้รู้ว่าสิได้มาลือ
เสียนควนกำลังเหงาพี่น้องพูดละ ไปเฮาไปเบิ่ง โอ้รื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มาใหม่ครับ
สวัสดีแม่แม่ยุพาสวัสดีไป
แม่ยุพา
สวัสดีกว่างแม่
สวัสดีค่ะ แตงซีเกี้ยหาเกี้ยนี่ก็ได้ขายบ่ได้หลายหรอกค่ะ มันได้ห้าหกพันหนึ่งก็เลยมันบ่ดกก็เลยสิมั่งไม่ค่ะสิเฮ็ดใหม่เด้อค่ะเด้อ
นี่ แม่ยุพาวัน
สิชมมาเด้อค่ะเด้อแต่โปรให้หน่อยค่ะแค่แน่
เชียนควน
อาเจียงเพื่อนสู่กล้องเด้อ
เชียนควนสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับเสียงควันบ้านน้องตานะครับ
โอ้มื้อนี้ก็เซียนควนเหงาแตงแล้วครับ
เอาล่ะพญยี่
ดึงกำลังดึงเชือกแจงนะครับ
พญยี่บ้านน้องสาดเอาแม่
บ่หรอก
บ่ดอก
ญาติพี่น้องบ่ขายของห้างให้วะ
เอาเอาเฮ็ดเบิ่งก็ดู เซียนควนดึงให้พี่น้องเบิ่งก็ดูเฮ็ดแบบใด
ฮ้อนฮ้อน
เย็บเบิดไปหน่วยมัน
แบบตะข่ายนี่ก็เก็บไว้ถ้าใช้พร้อมครับพี่น้อง
แม่น่ะพี่ เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยพี่แหละ
เฮาก็ เฮ็ดแบบประหยัดต้นทุนครับ
มาแล้ว
แตงบ่ได้ผลผลิตดีครับก็เลยรื้อครับ ปลูกสี่ร่องพี่น้อง
บ่เป็นหน่วยบ่เป็นหน่วย
ลืมเอิ้นเซียนควนมาปลูกซอยครับ ก็เลยบ่เป็นหน่วยต้องเซียนควนมาปลูกซอยมันค่อยสิงามครับ นี่ล่ะพี่น้อง เป็นตาดอกครับ
อ่านี่
ลื้อถิ่มเลยครับ ผลผลิตดีบ่ดีพี่น้องเอ้ย
งามบ่แพ้ล่ะครับ
มันได้แค่หาพัน
ดอกงามบ่แพ้แต่ว่า บ่เป็นหน่วยครับ
ทางนี้ก็บ่เกิดครับ แตงปลูกยากพี่น้อง แต่ว่าถั่วงามครับพี่น้อง ลูกอากลากอยู่ครับ เมื่อวานนี้ก็ขายได้เจ็ดร้อยพี่น้อง ก้อนนี้ก็ได้ห้าร้อยครับ แม่อยู่ผ้าเป็นไดเมื่อยบ่
โอ้ฮ้อนค่ะฮ้อนฮ้อนหลาย
โอ้แม่อยู่ผ้าอีสานเหมือนสัตว์ของเฮาครับพี่น้องเอ้ย
กำลังกำลังสีลื้อข้างออก แต่ว่ามันก็บ่ได้เงินหลายดอกค่ะมันได้หาหกพันหนึ่ง
พี่น้องบักเขือ
มันบ่ดกก็เลยสิลื้อออกปลูก
ป้าเฮาไปเบิ่งบักเขือ
ให้เขาเยอะติดตาม
นี่พี่น้องเบิ่งบักเขือพี่น้อง ตอนแรกเอามาปลูกว่ามันบักเขือขึ้นบ่แม่นพี่น้อง
อืม
หน่วยใหญ่อยู่ครับ
เนี่ยอยู่บ่ครับ
หน่วยใหญ่อยู่หน่วยใหญ่อยู่นี่
เสียไล่บ่ครับ
นี่บักเขือน้อยครับ แม่พากินหยังกรอบๆ
แจงค่ะ
โอ้ทั้งกินทั้งกินทั้งลืออิ่มแท้พี่น้องเอ้ยอิ่มแท้ครับ บักเขือนี่ก็สิบ่ขายได้อยู่บ่นี่ หน่วยงามอยู่พี่น้อง
อะไรจ้ะ
ไปนี่
หน่วยใหญ่อยู่แต่ว่า
บ่ไปหรอก
โอ้
บักเขือพันธุ์ใหญ่ติบุนี่
มือผมดอก
ฮ้อนฮ้อน
มันหนีบกับกับเสียเวลา
นี่ครับ
แม่นเพื่อน ดึงออกได้ดึงเลย
นี่เลือดแดง
บ้านบ่กันไกล
เอาครับ
เป็นหน่วยอยู่ครับ
พูดท่าหลังบ้านท่าท่าหับเนี่ยเนาะนี่
เอามันคือบอน
โอ้ผุนเสียนกวนเล่าห่อนเราจะให้แล้วพี่น้อง
โอ้ย
ไปสิไปลือซอยเล่ากันล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งผมสิลือสิเป็นจังไดครับ
เท่ากันเท่ากัน
ไอ
โตบ่แล้วครับ
เรียนวิชามาจาก
ไม่พา
อิสราเอลพี่น้อง ไปอิสราเอลหาปีกว่าครับ แล้วก็ไปเกาหลีสองปีครับ เบิ่งสีมือผมลือสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ทุกคนจะเฮ็ดแบบใดเด่น โอ้ยดึงไปแล้วที่ไหนเป็นอย่างนี้ ได้ครับ บ่ต้องย่านมันเจ็บพี่น้อง โอ้ยเจ็บทุกคนเหรอครับ
ดึงออกยากนี่ ที่หนีเปลือกเลย ที่ดึงบ่ออก
ได้ครับ
มันจะทางนั้นเนาะ เหนียวแล้วมันตัวของได้ยินแล้วก็
เอาแก้วกินน้ำนี่หนีบ่
ห่อนแท้ ถ้าแป้งมันนวลก็จากนั้น
ทำหน้ารับจ้างดีอย่าง
โอ้ ไม่หนาที่ตาโป๊ะจริง เอาไปกินก่อนต้องคิดว่า
รื้อออกก็สิไถลงบักทั่วพี่น้องมานี่ ตรงคืออยู่บักทั่วครับ ลงอีกจักสี่ร่อง เพื่อรุ่นนี้เบิดก็สิ ไปขายต่อกันเลยครับ
อันนี้มันแรงเฮ็ดหน้าก็บ่ได้กินดอกเขาเฮ็ดสิได้สู้เขากิน กีฬาโหดเยอะบ่กินข้าว
ปลูกแล้วบ่งามครับเม็ดพันธุ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย ขนาดไปซื้อจากร้านยังบ่ได้มาตรฐานอยู่ครับ โอ้ขาดเร็วอยู่เด้อเนาะตะไคร้เนาะ
ปล่อยสิ
มันใส่ได้ใส่อีกรุ่นหนึ่ง ได้เอาทิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันจะพากับเพี้ยนควนขึ้นไปแล้วแท้
เพียนพ่วนของแท้ครับพี่น้อง
ไปไวไวเลยเมียจะพากับเพี้ยนควนแม่ ไปอยู่ที่บ้านนกจากระจายต่อยอยู่บ้านมีท่าบัดเนี่ย
ขาดก็พ้องกันเหมือนเนาะ
ดึงแห้งกับขาดก็รู้
พ่อยเถอะเนาะเสียกเนาะ
ที่ดึงแห้งเลยเนาะ
คุณครับผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใจเย็นพี่น้องเพิ่นเอากรรไกร ค่อยตัดออกพูนเสี้ยนควนอยู่ไกลๆพุ่นล่ะครับ
เออจังสิได้ใส่ได้อีกแต่เพียงแน่
นี่ผมดึงออกว่าหันพี่น้อง
สมัยของแพงซุมื้อนี่ มีแต่
ไปพี่น้องไปเบิ่งเสี้ยนควนเราเหงา เสี้ยนควนนี่ของแท้อีหลี พุ่นนะครับ
เพียนควนเพิ่นแล้วเด้เพิ่นไปข้าวเดียวได้ไวๆเด้
ของแท้เด้พี่น้องเสี้ยนควนนี่ โอ้เสี้ยนควนเจ้าคือลือเก่งแท้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดกินหยังมื้อแลงต้มไก่บ่
หลับง่วง
ไปเบิ่งเฮาเล่าไกลๆพี่น้อง พุ่นละพี่น้องพุ่นเสี้ยนควนพ่วน พ่วนมันธรรมดาเด้ อู้คักคักคักพี่น้องเอ้ย ฝากให้เด้อพี่น้องช่อง YouTube น้องใหม่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อ โอ้ครับใหม่ๆงามๆเราบ่สนครับลืออย่างเดียวเสียงควนนี่ บ่สนใจครับนำอย่างเดียวสว่าลือคือลือเลยครับพวนล่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอด กินต้มไก่ให้ลาบงัวของมาแรงนี่
กินในเบิด
กินได้เบิดพี่น้องบ่ของปลาแดกเราก็กินเป็นนะ
ผมก็เด็กเก็บทั่วไปตำ
เก็บบักทั่วไปตำ หมดนะครับบักทั่ว จังไรก็จะเก็บบักทั่วแล้วพี่น้อง
บ่ไหวหรอกฮ้อนแล้ว มันอาบน้ำ
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย ลื้อออกแล้วแล้วเบิดแล้วครับ แอนจังปางตะไคร้เก่าออกแล้ว เซียนควรกำลังเก็บเสียกอยู่พี่น้อง
บอกด้วย
สายน้ำยศเก่าออกแล้วครับนี่
สายหลงเหลียง
สายน้ำยศ
บ่ไหวหรอกครับบ่ไหวแล้ว
แม่อยู่ผ้ากำลัง
ฮ้อน
นั่งเศร้าเมื่อยอยู่พี่น้อง
ฮ้อนหลาย
นี่ครับ
เอาหันมาหันมา
ตะไคร้ก็เจ็บม้วนเรียบร้อยแล้ว
หันมา แม่ไอ้ลูกสาวมายุรีลูกสาวมายุรีสมบูรณ์ปากไฟแล้วก็ไพ่บุญหอมจันทร์ธีรวัตร
เอายัดปาก
ติดตามในเด้อลูกเด้อติดตามสุภูทุกคนนะคะ
นี่สอยแน่
นี่นะครับ
เต้น
เก็บ
บอกเพิ่นได้
พร้อมได้ไหม
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหมล่ะไปติดตามสายบอกเพิ่นได้ไหม
เต้นพร้อมได้ไหม
ไปติดตามอยู่หม่องใดบอกเพิ่นแน่
ติดตามยังกะ
ซี่ร่องครับ
อีสานบ้านโนนชาดเหรอครับ
มันนี่ก็สิเอารถไถมาไถแล้วพี่น้อง
เข้าไปในช่อง เพิ่นได้ไหม
เขาเครื่องแล้วบอก
เอาแม่อยู่ผ้าปิดกล้องนะครับ
สาวเต้าไงล่ะคอยอาย
เอาเอาโอ้
เต้าไงล่ะคอยอายเต้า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 
ยคักอีหลีพี่น้อง เอาสั่นละพี่น้องเอ้ย
เต้าไง
ลื้อแล้วแล้วครับบัดนี้ก็ ไปนี่จากแล้วครับเชียนควนเราก็สาวไวๆแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยสุขุทุกคนล่ะ